ทุกคนเงียบๆครับ แล้วเข้ามาใกล้ๆครับ เพราะว่าผมมีเคล็ดลับส่วนตัวจะมาเล่าให้ฟังครับ ห้า สิ่งที่ผมทำและชีวิตดีขึ้นมหาศาล พยายามครับ แค่พยายามลดละการใช้มันครับ อันเนี้ยมันเป็นการฝึกคุณอยู่ ฝึกให้คุณออกจาก comfort zone ฝึกให้คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนครับ แล้วลองทำดูครับทำไปสักระยะหนึ่งคุณจะสังเกตเลยว่าคุณเนี่ยได้พลังกลับคืนมา คุณสดชื่นขึ้น แล้วคุณก็เครียดน้อยลงครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งกับผมพอลและนี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระนะครับ ทุกคนเงียบๆครับ แล้วเข้ามาใกล้ๆครับ เพราะว่าผมมีเคล็ดลับส่วนตัวจะมาเล่าให้ฟังครับ เป็นสิ่งที่ผมทำนะครับ มีอยู่ ห้า ข้อด้วยกัน ที่ทำแล้วมัน work มากสำหรับผมนะทำแค่ ห้า อย่างเนี่ย แต่ชีวิตเนี้เปลี่ยนแปลงมหาศาลครับ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดครับ เพราะว่า อี พี นี้เราจะว่าด้วยเรื่อง ห้า สิ่งที่ผมทำและชีวิตดีขึ้นมหาศาล ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่าไอ้ห้าสิ่งเนี้ยมัน work มากสำหรับผมนะ แต่ว่ามันอาจจะไม่ work กับคุณก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วพิจารณาเองนะครับ เริ่มที่ข้อแรกครับ ลดการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดครับ ไม่ใช่แค่มือถือนะครับ อันนี้รวมไปถึงทีวี รวมถึง iPad Tablet ด้วยนะครับ ต้องถามทุกคนว่ามีใครบ้างมีอาการแบบล้าเพลียบ้างมีไหมแม้กระทั่งนอนแล้วเสาร์อาทิตย์ก็ยังเพลียยังล้าอยู่ บอกเลยว่าจริงๆเหตุผลหลักเป็นเพราะว่าเราใช้พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบนี้มากเกินไปครับ สมองมันไม่ได้พัก ยกตัวอย่างมือถือก็ได้ครับ ถ้าคุณมีแอปพลิเคชันเยอะ คุณจะคิดเยอะ แม้คุณไม่ได้ถือมันก็ตามนะครับ เฮ้ยฉันโพสต์ Facebook ไว้ มีคนมากดไลค์หรือเปล่า โพสต์ ไอ จี ไป มีคนมาคอมเมนต์หรือเปล่า เฮ้ย พอร์ตหุ้นเป็นยังไงบ้าง พอร์ตคริปโตเป็นยังไงบ้าง แม้คุณไม่ได้แตะมือถือ สมองคุณก็ใช้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมวันนี้คนส่วนมากถึงรู้สึกว่าพักผ่อนไม่พอ เพลีย แล้วก็ไม่มีแรงครับ และนอกจากนั้นเครียดด้วยเพราะว่าสมองมันทำงานหนักตลอดเวลา ทีนี้หลายคนกลับบ้านไปก็โอเค พยายามจะ relax พักผ่อนใช่ไหมครับ ด้วยการเปิดทีวี ดูละคร ดู Netflix ดูซีรีส์ ต้องบอกว่าจริงๆ สมองก็ยังไม่ได้พักอยู่ดีครับ ถ้าคุณยังใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ สมองยังทำงานอยู่เลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าผมแนะนำนะครับคือพยายามครับ แค่พยายามลดละการใช้มันครับ อันนี้เขาเรียกว่า Digital World แนะนำว่าแต่ละวันนะให้คุณจัดเวลาครับ อย่างน้อยนะสักครึ่งชั่วโมง หนึ่งชั่วโมง หรือแม้กระทั่งสองชั่วโมงครับ ไปอยู่กับ Physical World ก็คือไม่ยุ่งเกี่ยวไม่มีอุปกรณ์มือถืออะไรไปด้วยเลยนะครับ เช่นออกไปเดินเล่น พูดคุยกับเพื่อนนะครับ ทำกับข้าว เก็บขยะ จัดห้อง ออกกำลังกาย อะไรก็ได้ที่อยู่กับโลก Physical โลกแห่งเนี่ยโลก โลกแห่งธรรมดา โลกแห่งความจริงเนี่ยแหละครับ แล้วลองทำดูครับ ทำไปสักระยะหนึ่งคุณจะสังเกตเลยว่าคุณเนี่ยได้พลังกลับคืนมา คุณสดชื่นขึ้น และคุณก็เครียดน้อยลงครับ นอกจากนั้นเนี่ยหลายคนเนี่ยใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ยันนอนเลย กลายเป็นว่านอนหลับยากกว่าเดิมครับ เพราะว่ามันมีเขาเรียกว่า blue light ใช่ไหมแสงสีน้ำเงินใช่ไหมครับ มันทำให้สมองนึกว่ามันยังคือกลางวันอยู่ครับ มันเลยทำให้ฮอร์โมนเมลาโทนินเนี่ยมันไม่หลั่งครับ เพราะฉะนั้นคุณก็เลยนอนไม่ค่อยดี พอนอนไม่ค่อยดี คุณภาพน้อยลง ตื่นเช้ามาก็ไม่สดชื่น พอไม่สดชื่น แล้วก็หยิบมือถือขึ้นมาตอนเช้าเหมือนเดิม เห็นไหมว่าสมองมันทำงานตลอดเวลา เพราะฉะนั้นสรุปนะจัดเวลาอยู่กับ physical world ครับ ขอคั่นนิดเดียวครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะดูเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบังเอิญผ่านมาเจอเรา อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันพิเศษกว่านี้ Exclusive กว่านี้ คุณสามารถร่วมเป็น Membership Program กับเราได้ ซึ่งสิทธิพิเศษนั้นมีมากมายครับ รวมไปถึงการไลฟ์สดๆ กันทุกเดือนด้วย สามารถกดจอยข้างล่างได้เลยครับ อาบน้ำเย็นตอนเช้า อาบน้ำอุ่นตอนเย็น ปกติผมก็เมื่อก่อนนะอาบน้ำร้อนเหมือนกันนะครับ มันสบายดีใช่ไหมครับ แต่จริงๆเนี่ยคือพอเราได้มีโอกาสศึกษามากขึ้นนะครับ ก็คือค้นพบว่าอาบน้ำเย็นเนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับ ทั้งฝั่งร่างกายแล้วก็ฝั่งจิตใจ ผมมาเริ่มศึกษาใช่ไหมครับหลังๆสักประมาณสัก สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมันมีวิจัยด้านนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับ นอกจากนั้นยังมีการวิจัยว่าอาบน้ำเย็นเนี่ยทำให้คุณอารมณ์ดีขึ้น แล้วก็เครียดน้อยลงด้วยครับ เอาฝั่งจิตใจก่อนแล้วกัน สมมติว่าอาบน้ำเย็น อันดับแรกที่คุณจะรู้สึกคืออะไรครับ แค่ได้ยินเสียงแค่เห็นว่าเป็นน้ำเย็นคุณก็รู้สึกแบบรู้สึกแบบกังวลแล้วใช่ไหมครับ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ดีครับ แล้วพอคุณเข้าไปอาบน้ำเย็นใหม่ๆ คุณก็จะโอ้หนาวมากเลยอย่างนี้ใช่ไหมครับอ่าอันเนี้ยมันเป็นการฝึกคุณอยู่ ฝึกให้คุณออกจาก comfort zone ฝึกให้คุณกำลังทำในสิ่งที่คุณไม่เคยทำมาก่อนครับ มันกำลังขยาย mindset ให้คุณแข็งแรงขึ้น สมมติว่าพอคุณอาบไปสัก สามสิบ วิหนึ่งนาทีออกมา อันดับแรกเลยคือคุณจะสดชื่นขึ้นทันที อันที่สองนะที่คุณได้ทันทีเลยนะครับคือเขาเรียกว่า will power หรือว่าพลังใจครับ เพราะว่าคุณได้ทำเรื่องยากๆ และคุณก้าวข้ามมาได้ คุณก็เกิดเนี่ยความภาคภูมิใจ ถ้าผมเปรียบแบบนี้ครับก็คือว่าการทำแบบนี้มันเป็นการฝึก mindset ให้คุณแข็งแรงขึ้น คล้ายๆเหมือนเล่นกีตาร์ แน่นอนเล่นกีตาร์ใหม่ๆใช่ไหมครับ นิ้วก็ต้องเจ็บเป็นธรรมดาครับ แล้วไม่มีใครหรอกเล่นกีตาร์เก่งแล้วนิ้วไม่ด้านจริงไหมครับ เหมือนกันเลย mindset ก็ต้องฝึกให้มันแข็งแรงขึ้นได้ครับ ซึ่งมันมีวิธีการฝึกเยอะนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในการฝึกง่ายๆครับเนี่ยทุกเช้าเจอน้ำเย็นเผชิญเข้าไป แต่ทำไปสักพักหนึ่งร่างกายมนุษย์ฉลาดอยู่แล้วครับ ปรับตัวได้จะค่อยๆ เดินเข้าไปง่ายขึ้น แล้วก็ง่ายขึ้นง่ายขึ้น แต่คุณสามารถเพิ่มความท้าทายได้คืออาจจะนานขึ้น เพิ่มความนานขึ้นครับ ทีนี้มาดูด้านของกายบ้างนะ physical นะครับ ข้อแรกเลยมันจะเพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายหรือว่า immune system คุณจะดีขึ้นครับ ข้อ สอง เลยมันจะเพิ่มอัตราเผาผลาญให้กับคุณนะครับ ข้อ สาม มันช่วยเรื่องผิวพรรณแล้วก็เส้นผมครับ ข้อ สี่ กรณีว่าคุณเล่นกีฬานะครับ เช่นเตะบอลเล่นเวทนะครับ แล้วมีกล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยน้ำเย็นช่วยได้ครับมันช่วยทำให้หายเร็วขึ้นครับ ของผมเนี่ยแค่อาบน้ำเย็น บางคนเนี่ยไปขั้น advance กว่านั้นคือ ลงไปแช่ในถังอาบน้ำนะครับแล้วก็น้ำแข็งเต็มเลยอาจจะเคยเห็นใช่ไหมครับบางคนเข้าเป็นเครื่องนะครับเป็นเครื่องเข้าไปเนี่ยเหมือนเข้าไปอยู่ในช่องฟรีซเลยก็มีนะครับมีขายด้วยนะครับนะผมก็เพิ่งมาศึกษานะครับช่วงประมาณสักห้าปีหลังนะครับอ่ะตอนเช้าอาบน้ำเย็นใช่ไหมครับอย่างที่บอกประโยชน์มีอะไรบ้างไปแล้วเนาะถ้าเป็นช่วงเย็นนั่นนะว่าอาบน้ำอุ่นพอคุณอาบน้ำอุ่นปุ๊บเนี่ยอุณหภูมิมันสูงขึ้นแล้วมันค่อยๆเย็นลงมันจะทำให้คุณเนี่ยนอนหลับสบายขึ้นครับ ก่อนจะไปข้อต่อไปมีสถิติมาฝากครับหกสิบ สี่สิบครับจากสถิติหลังบ้านเนี่ยมันโชว์ว่าจากคนที่ดูเนี่ยตอนนี้สมมติมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะมีคนที่ subscribe ไปแล้วเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน และจะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับดูเรานะแต่ยังไม่ subscribe ก็อยากจะเชื้อเชิญครับว่า subscribe เถอะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีทุกสัปดาห์ ข้อสามคือนั่งสมาธิครับตัวอยู่ไหนใจอยู่นั่นนั่นแหละครับนั่นคือสมาธิแล้วนะครับถ้าเปรียบกับคลื่นนะคลื่นนะครับนึกถึงคลื่นในมหาสมุทรนะนึกภาพนะใต้น้ำเนี่ยใต้ทะเลเนี่ยนะครับคลื่นมันก็จะนิ่งใช่ไหมครับข้างบนเนี่ยก็จะมีคลื่นใช่ไหมมากมายเลยใช่ไหมครับอ่าคุณขับรถโฟกัสการขับคุณทำงานคุณประชุมไม่วอกแวกไม่คิดไปไหนเขาบอกว่านี่แหละคือจิตใจคนจะเป็นแบบนี้นะนั่นแหะคือความคิดอ่าทีนี้เนี่ยสมาธิจะมีอยู่สามแบบหลักๆด้วยกันแบบแรกคือรวมคลื่นไว้ที่เดียวกันโฟกัสลมหายใจเข้าออกเนี่ยเห็นไหมรวมไปที่ศูนย์เดียวใช่ไหมครับจุดเดียวใช่ไหมครับอ่าบางคนก็มองมองภาพมองไฟมองต้นไม้อันนี้ก็เป็นการรวมไปที่จุดเดียวใช่ไหมครับแบบที่สองก็คือปล่อยให้คลื่นมันซัดไปงั้นแหละนะครับนะแค่เรียกว่าเท่าทันคลื่นแบบที่สามคือกดคลื่นลงมาทั้งหมดเลยทีนี้ถามว่าผมนั่งแบบไหนส่วนตัวผมจะจะถูกจริตกับแบบสามมากกว่านะครับส่วนตัวผมนั่งตอนไหนก็จะสองตอนครับตอนเช้ากับตอนบ่ายครับครั้งละยี่สิบนาทีเนาะข้อสี่การทำ ไอ เอฟ หรือว่า intermittent fasting นะครับ มันเป็นการทานแบบหนึ่งมันไม่ใช่การลดน้ำหนักนะครับมันเป็นการทานแบบหนึ่งแค่เลือกเวลาทานครับมีช่วงทานกับช่วงไม่ทานเรียกว่า fasting กับ feeding fasting กับช่วงไม่ทานทานแต่น้ำทานกาแฟได้ทานชาได้นะครับก็คือทานอะไรที่ไม่มีแคลอรี่ได้นะส่วน feeding ก็จะมีช่วงเวลานะครับที่ชัดเจนนะครับเช่นบางคนนะครับ fast นะครับสิบหกชั่วโมง แล้วก็ feed ก็คือทานแปดชั่วโมงแบบนี้เป็นต้นนะครับประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ เนี่ยมันมีเยอะมากนะครับบางคนเนี่ยก็ทำ ไอ เอฟ เพื่อต้องการลดน้ำหนักนะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยทำ ไอ เอฟ เพื่อต้องการ autophagy ครับมันมาจากคำสองคำคือ auto กับ phagy auto แปลว่า self phagy แปลว่ากินก็คือกินตัวเองนั่นเองครับ self eating นะครับในช่วงที่เราไม่กินนะครับเช่นไม่ทานสิบหกชั่วโมงสิบแปดชั่วโมงนะครับหรือแบบยี่สิบชั่วโมงเนี่ยนะครับพอร่างกายมันไม่มีอาหารในระบบใช่ไหมครับธรรมชาติร่างกายก็ต้องไปหาอาหารทานมันก็เลยไปกลับไปทานไอ้ของเสียของเก่าที่มีอยู่ร่างกายนอกจากนั้นประโยชน์ของการทำ ไอ เอฟ อีกอันก็คือหน้าใสครับเพราะว่า growth hormone เนี่ยจะหลั่งมากขึ้นในช่วงที่เราไม่ทานอาหารนะแล้วถ้าคนมีโรคประจำตัวนะครับหรือว่าตั้งครรภ์อยู่เงี้ยก็ไม่แนะนำนะครับหรือว่าผอมเกินไปอยู่แล้วก็ไม่ควรนะครับอธิบายหลักการทำงานของมันนิดนึงแล้วกันครับคือเวลาคุณทานเนี่ยนะครับร่างกายจะผลิตฮอร์โมนอินซูลินขึ้นมานะครับปุ๊บขึ้นมาในกระแสเลือดแบบนี้ปุ๊บนะครับแล้วก็หมดไป ทานก็ขึ้นใหม่ ซึ่งคนส่วนมากบนโลกใบนี้ทาน สาม มื้อ บางคนมี snack ด้วยอีก สอง ครั้งเสร็จทาน ห้า ครั้ง อินซูลินก็เลยพุ่งทั้งวันเลย อินซูลินขึ้นมาเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่อินซูลินออกมาปุ๊บเนี่ย มันจะมี สาม อย่างเกิดขึ้นกับคุณนะครับ หนึ่งก็คือมันจะหยุดใช้ไขมัน มันเหมือนไปปิดสวิตช์เลยครับ ร่างกายมันรู้ว่า อ๋อ ยังมีพลังงานอยู่ใช่ไหมครับอ่ะเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปเอาไขมันมาใช้นะครับ ข้อ สอง ครับ มันจะไปปิดสวิตช์อีกอันหนึ่งก็คือ growth hormone ครับ เพราะฉะนั้นสังเกตดูว่าคนที่ทานถี่ผิวอาจจะไม่ค่อยดี หรือถ้าคนเป็นเบาหวานนานๆนะครับ จะสังเกตสังเกตได้เลยว่าผิวเขาจะไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า growth hormone เนี่ยไม่มีโอกาสหลั่งเลย น้ำตาลมันท่วมทั้งวันใช่ไหมครับอ่ะมันข้อสามมันมีวิจัยว่าอินซูลินหลั่งมากๆเนี่ยนะครับ มันจะไปกระตุ้นทำให้เป็นมะเร็งมากขึ้นด้วยครับ หลายเท่าด้วยนะ และข้อ สี่ นะครับ การที่อินซูลินเนี่ยพุ่งตลอดเวลาเนี่ยมันจะทำให้คุณเป็นอัลไซเมอร์ด้วยครับ ชื่อเล่นของอัลไซเมอร์คือเบาหวานประเภทที่ สาม นะครับ อีกประโยชน์หนึ่งระหว่างที่คุณทำ fasting เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะกี่ชั่วโมงก็ตามเนี่ยนะครับ ร่างกายจะดึงไขมันมาเป็นพลังงานที่เรียกว่าคีโตนครับอ่าร่างกายของเราเนี่ยใช้พลังงานจาก สอง แหล่งก็คือน้ำตาลกับไขมัน ร่างกายโดยเฉพาะสมองเนี่ยชอบคีโตนมากกว่าน้ำตาลนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำ fasting เนี่ยคือคุณจะได้สมองแจ่มใสด้วยครับ จะรู้สึกเลยว่ามีพลังมากขึ้น energy ครับ มันเหมือนได้พลังงานบริสุทธิ์ แต่ถ้าจะเริ่มแนะนำว่าศึกษาก่อนนะครับ ข้อ ห้า เลิกกินน้ำตาลครับ เมื่อก่อนผมก็ไม่ทราบนะครับ น้ำตาลนี่คือทำให้เกิดแทบทุกโรคเลยที่คุณนึกได้นะครับนะ น้ำตาลไม่ได้ทำให้แค่เป็นฟันผุเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่แค่อ้วนเท่านั้นนะครับ ทำให้คุณเป็นเบาหวานด้วยนะครับ ทำให้คุณเสี่ยงเป็นโรคหัวใจ สโตรก มะเร็ง อัลไซเมอร์นะครับ คือน้ำตาลเป็นต้นตอของหลายอย่างมาก มีวิจัยว่าน้ำตาลทำให้เป็นซึมเศร้าด้วยนะครับ แต่แนะนำว่าไปศึกษาเองแล้วกันนะครับ search ข้อมูลเอง พวกนี้ผมก็ศึกษาของผมเหมือนกันนะครับอ่ะพอเราเริ่มเข้าใจว่าเอาน้ำตาลมันไม่ไม่ดีต่อร่างกายยังไงนะ ผมก็ค่อยๆลดแล้วก็ละเลิกน้ำตาลไปในที่สุดนะครับ สิ่งที่ได้กับผมเลยนะ อันดับแรกนะ ผมป่วยน้อยลงครับ เมื่อก่อนเนี่ยคือผมป่วยบ่อยมากนะ หาหมอทุกเดือนเลยครับ อันที่สองคืออ่ะเรื่องของผิวหน้าก็ได้นะครับ เมื่อก่อนนี่คือผมจะมีปัญหาสิวอุดตันเยอะมากนะครับ ผมเป็นคนหน้ามันครับ แล้วก็ไปหาหมอประจำเนาะ แล้วก็ยิ่งอยู่ในวงการเป็นสิวไม่ได้นะครับ สิวมันก็แบบถ่ายลำบาก เมคอัพลำบากใช่ไหมครับ ก็คือพอเลิกน้ำตาลสิวก็หายเลย <laughs> ทีนี้ให้เป็นข้อมูลไว้นะครับว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ย ดับเบิลยู เอช โอ เนี่ยเขาแนะนำว่ามนุษย์เราเนี่ยไม่ควรทานน้ำตาลเกิน หก ช้อนชาต่อวันนะครับ น้อยมากเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย แต่ทุกวันนี้มนุษย์ส่วนมากทั้งโลกโดยเฉพาะประเทศไทยนะ ทานน้ำตาลผมว่าน่าจะเกินประมาณสัก สาม เท่า บางคนอาจจะเกิน ห้า เท่าด้วยซ้ำไป ข้อต่อไปเนี่ยผมทำแล้วต้องบอกว่าชีวิตมันดีขึ้นมากเหลือเกินครับ ก็คือกดไลค์ subscribe แล้วก็กระดิ่งครับ เพราะว่าโอ้โหมันได้ข้อมูลดีๆ ความรู้เพิ่มพูน สติปัญญาเพิ่มนะครับ และนี่คือ ห้า เคล็ดลับส่วนตัวของผมนะครับ ย้ำว่านี่คือส่วนตัวมัน work กับผมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณฟังข้อไหนแล้วสนใจแนะนำว่าคุณศึกษาเพิ่มครับ ถ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสุขภาพแนะนำว่าคุณปรึกษาคุณหมอของคุณด้วยนะครับ ส่วนตัวผมต้องแชร์อย่างนี้ว่า ห้า ข้อนี้มันเปลี่ยนชีวิตผมเลยนะ สุดท้ายอยากจะฟังคุณบ้างจังเลยว่า คุณมีเคล็ดลับอะไรบ้างที่คุณทำและชีวิตดีขึ้น แชร์ข้างล่างได้เลยนะครับ แล้วถ้าเห็นว่าเนื้อหาแบบนี้มีประโยชน์ดีนะครับ ก็กดไลค์ให้เราได้นะครับ แชร์ให้เพื่อนๆได้นะครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์จากเรา Money Matters ครับ แล้วไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ